ทำงาน1วันที่เมืองปักกิ่งนะคะทำอะไรบ้างค่ะ เราเริ่มจากการไปกินข้าวนะคะ แน่นอนว่าไปกินข้าวกับผู้ใหญ่เนี่ยจะต้องเอาของขวัญไปด้วยค่ะ แล้วเวลากินข้าวกับผู้ใหญ่นะคะ ก็คือเขาสั่งอาหารเหมือนกับกินกัน 15 คนนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเรากินกันแค่ 5 คนเท่านั้นนะคะ บางเมืองมาเมืองปักกิ่งเนี่ยก็ต้องกินเป็ดปักกิ่งนะคะ พอกินข้าวกับผู้ใหญ่เนี่ยก็จะต้องมีของขวัญเอากลับไปด้วยนะคะ ก็คือเราเหมือนกับแลกของขวัญกันนะคะ และสถานีต่อไปค่ะ เราก็เดินทางโดยใช้รถไฟฟ้าใต้ดินเหมือนเดิมนะคะ ที่เมืองปักกิ่งเนี่ยเดินทางค่อนข้างสะดวกค่ะ รถไฟฟ้าใต้ดินคือถึงหลายที่มากเลยนะคะ แล้วก็ทางเดินของเขานะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะกว้าง รู้สึกว่าพอเดินกว้างๆแบบนี้แล้วเนี่ยก็คือเดินแล้วไม่เหนื่อยเลย เพราะว่าเดินแล้วรู้สึกปลอดภัยค่ะ ต่อมานะคะเราก็คือมาดื่มกับผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งเราก็ต้องใช้ผงจากญี่ปุ่นมาเช่าช่วยนะคะ และดูอาหารการกินเหมือนเดิมนะคะ และนี่ก็คือไหในการกินเหมาไทยนะคะ และดูผู้กล้าแต่ละคนที่จะกลับบ้านกันนะคะ กลับก็ได้เห็นวิวสวยๆนะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างจะ happy ค่ะ แล้วดูผู้กล้าหนึ่งท่าน คุณพ่ออีเองค่ะ พอมาถึงที่โรงแรมแล้วก็สั่ง
กังเซินก็สั่งนะคะ
น้ำมา แล้วก็มีหุ่นยนต์นี้มาส่งน้ำถึงห้องเลย ค่อนข้างที่สะดวกนะคะ และนี่ก็คือ1วันในที่ปักกิ่งค่ะ